โอ้พี่ก็พูดเลยแล้ว โอ้ควันพุ่งเลยตรงนี้ ไม่ต้องห่วงเลย โอ้พี่ตั้ม มาเลยหน่อย <laughs> โอ้ เฮ้ย ถูกต้อง ควันพิจารเล่นโน้ตเลยอันนี้ โอ้ไหนว่าไปตั้งเลยว่าแข้งเอาไม่ออกแข้งคืนเนี่ยว่าไม่ออก ไหนว่าไปยืนตั้งกันโอ้ เออ มันเป็นไอ้อินไรไอ้นี่ อินไก่ไรกินควันอีกแล้วนี่ กินควันเกิน นางฟ้าแล้วนี่คันนี้ เนี่ยนะ ดิดขับคันนี้เลย ดิดเบอร์ 3 ผู้พัน เนี่ยนะ ดิดขับคันนี้เลยเนาะ
เนี่ยเอาเลย
มันวิ่งได้อะไรเด็ก
คันนี้
ก็มีคนก็ทำหน้าได้อย่างเดียว
รถคันนี้นะ
มันทำนั่นแกทำได้เลย
โหดจัด โหดจัด โอ้ย หลุดเลย หลุดเลย โอ้ย แล้วแข็งไหม แข็งไหม แข็งไหม
ควันหักแล้ว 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 นี่หักแล้ว ควันหักแล้ว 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 ลูกควันหักแล้ว ไม่อยากควันไม่กูลูกควันหลวง
6 เมตร อันนี้เบิกควันเจ้าหิ้งกันเบอร์นี้
ฮะ
มัน
อะไรก็
ควันเจ้าหิ้งกันเบอร์ โอ้โห เล่มจะโผล่ไหมรู้ ไม่โอ้
มึงรู้ไหมเด็กไม่ออก ไม่เร่ง
นี่ประมาณนี้
ไม่อันแรงรถมัน
ว่าเรียกกัน
โอ้เป็นแล้ว ร้อย
โอ้ยวันนี้เดี๋ยว
เออ
มัน
กูว่าออกดีออกควันยาวดีว่าใช้หุ่นโกนเรา
มันโอดีวะ
หุ่นโกนยาวรถเรานี่ดี อยู่ในกลุ่มใหญ่นะเรา
มัน
ตีแค่500บนพี่บอก
ตัวกินบ่ได้ไปตรงนี้ละ ตัวกินบ่ได้ละ
ไม่รู้ยินไหม
โอ้ย นี่ก็ลึกลงไปที่ดำเลยนะวะ
ไม่ถึงก่อน
ฮะ
ไม่ถึงก่อนนี่น้ำ
ไม่ถึงก่อนนะ นี่นะ
เออมันยังแค่ไหนเลยเลย
นู่นหมดเลยลึกขนาดไหนคุณตาบ้านไม่บอกที่
เออ อันนี้ตรงนี้มันรุ่งกันอย่างรุ่งเลยเลยจากข้างหลังกันรุ่งกันนั้น
เอาเลยเลยนะ เอาออกกันเลย ตัดออก
10 จาดก็ไม่เม็ด
ฮะ
10 จาดก็ไม่เม็ด
เดี๋ยวออกไม่เลย ด้วยใจน้อยนี่ ดินแดงมา
มัน
ลุงเนี่ย นี่เป็นแรงนี่มันดินแดงมา
กับหัวลากมันจะเล็ก
ฮะ
กับหัวลากก็ดับปั้น
เนี่ย
เออ กับตรงไอ้ที่กัน กับหัวลากไอ้ที่ ดวง
คุณครับว่าคนหนังทาง
คุณครับ ไม่ มันไม่เหยียบคลัตช์เลยนะครับ
นั่นนะ
เออ
ไอ้เด็กนั่นนะ
เออ ฝีมือ คนนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไม่เป็นนะครับ มันหลายปีแล้วกันรถจวง